ติดกาวตอนที่ 12 คนที่อยากดูแล การมีกาวเข้ามาในชีวิตอีกครั้งสำหรับผมแล้ว มันก็ไม่ต่างไปจากเมื่อก่อน แต่สำหรับกาวมันกลับไม่ใช่แบบนั้น ตั้งแต่ที่มันรู้ว่าในท้องคือลูกของมัน มันก็แต่มาหาผมอยู่ตลอด จนบางทีเป็นผมเองที่รู้สึกรำคาญ อย่างตอนนี้พอถึงเวลาเลิกงาน มันก็จะหอบงานมานั่งที่ร้าน เพื่อรอผมกลับบ้านพร้อมกัน ทำไมไม่ให้มันกลับไปก่อนล่ะ กอย่าที่กำลังทำเครื่องดื่มให้ลูกค้าหันมาถาม ไล่แล้ว แต่ไม่ไปอ่ะ แล้วนี่แกทำไงต่ออ่ะ ก็ไม่ทำไงอ่ะ ผมนั่งมองแผ่นหลังของกาวที่ตอนนี้กำลังก้มหน้าทำงานอยู่ มีบ้างที่ยกมือขึ้นมาเกาหัวจนผมเสียทรง จากนั้นก็ก้มไปอ่านเอกสารต่อ โดยไม่คิดสนใจภาพลักษณ์ของตัวเองว่าจะเป็นยังไง มันน่ะก็บ้าเนอะ หอบงานมารอแกเนี่ยนะ ใช่ มันบ้า ผมยิ้ม เอานี่ เอาไปให้มันกิน ทำงานตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจะหิวตายกันพอดีอ่ะ ผมหันไปมองกอย่าอย่างงงๆ แต่สักพัก ผมก็ต้องหลุดคำออกมา เป็นห่วงมันน่ะ กลับให้มันเองสิ ใครบอกเป็นห่วงมัน กลัวมันจะตายต่างหากล่ะ กอย่ารีบเดินออกไปจากตรงนั้น เสร็จแล้วก็ออกไปด้าน ที่ตอนนี้พี่ไม้กำลังเก็บโต๊ะลูกค้าอยู่ เอามานี่ ช้าจริง พี่ไม้มองอดีตแฟนตัวเองอย่างตกใจ แล้วหันมาทางผม ราวกับต้องการคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผีเข้านะพี่ ผมบอกไปเบาๆ เพราะกลัวว่ากอย่าจะได้ยิน พี่ก็นึกว่าไปทำอะไรผิดอีกอะ พี่ไม้มีท่าทีโล่งอกที่ตัวเองไม่ทำอะไรผิด แล้วรีบจัดการโต๊ะอื่นทันที เพราะกลัวผีตัวจะเข้าตามมา ผมหันไปมองถาดเครื่องดื่มและขนมที่กอย่าวางไว้ ลุกขึ้นและหยิบไปยังโต๊ะของกาวที่กำลังทำงานอยู่ ดูจากสีหน้าและแววตาของมัน น่าจะกำลังเครียดอยู่กับงานตรงหน้า นั่นเลยทำให้ผมต้องส่งเสียงเล็กน้อย เพื่อเป็นสัญญาณให้มันรู้ว่าผมมายืนอยู่ตรงนี้ ผมส่งเสียงในลำคอเบาๆ อ้าว รัก มันเงยหน้ามองผมด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า พักกินนี่ก่อนดิ ผมวางของกินบนโต๊ะให้มัน ขอบคุณนะ คนที่นายควรขอบคุณน่ะ นายจะเป็นคนนั้นมากกว่านะ ผมชี้ไปยังกอย่าที่กำลังตีกับพี่ไม้อีกด้าน แต่ดูจากตรงนี้แล้ว พี่ไม้ไม่น่าจะรอดจากเงื้อมมือนั้นได้ มีแต่ปล่อยให้กอย่าฟาดไม่ยั้ง ไว้ที่หลังแล้วกัน ก็โดนกอย่าฟาดไปด้วยอีกคนน่ะ ทำไม กลัวโดนเหรอ โดนกอย่าฟาดอะยังไม่หนักเท่าโดนมึงเมินหรอก กาวพูดเสียงเรียบ รัก กูอยากให้มึง ยกโทษให้กูนะ กูว่ามึงเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่านะ ผมที่พูดตัดบทพร้อมเตรียมจะเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ รัก กูว่ามึงควรหอบงานพวกนี้กลับไปทำที่บ้านนะเพราะมันรบกวนลูกค้าคนอื่นเขาอะ ผมพูดเพียงเท่านั้นแล้วเดินกลับไป ผมไม่รู้ว่าสีหน้าของกาวจะเป็นยังไงเมื่อได้ยินประโยคที่ผมพูด แต่สำหรับผม มันหน่วงในหัวใจไปหมด ตอนนี้ผมยังไม่อยากเปิดใจในเรื่องอะไรทั้งนั้น สิ่งที่ผมควรโฟกัสมากที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกในท้อง ผมไม่ควรเครียด หรือต้องมีเรื่องให้คิดมาก เพราะมัน มีผลกระทบต่อลูกมาก กอย่า เราขอไปนอนพักหลังร้านนะ อ้าวเป็นไรอ่ะ กอย่าได้วิ่งตรงมาหา แค่อยากพักเฉยๆอ่ะ ได้ มีอะไรจะเรียกเรากันนะ กอย่าตบบ่าผมเบาๆราวกับเรารู้ว่า ผมกำลังรู้สึกยังไง ส่วนผมก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มและเดินเข้าด้านในไปทันที ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงที่ผมเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ใกล้เวลาปิดร้านเข้าไปแล้ว ตอนนี้สมาชิกในร้านเตรียมตัวที่จะเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน และพอเห็นผมเดินออกมากอย่าก็รีบวิ่งเข้ามาประคองทันที กำลังจะเข้าไปปลุกพอดีเลย นี่เราหลับไปนานเลยเหรอ ใช่นะสิเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม ผมพยักหน้าให้แทนคำตอบ จากนั้นก็ใช้สายตามองไปภายในร้านเพื่อมองหาใครบางคน แต่พื้นที่ตรงนั้นกลับเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่า มองหากาวสินะ ผมพยักหน้าให้อีกรอบ มันกลับไปตั้งแต่ที่แกเข้าไปนอนแล้ว แล้วมัน ผมเม้มปากเล็กน้อยเพราะถ้าเกิดถามต่อก็เท่ากับว่า ผมอยากรู้เรื่องของกาว มันไม่ได้พูดอะไรไว้หรอก คิดจะไปก็ไปแต่ก่อนจะไปนะมันก็กินของที่แกยกไปให้กินจนหมดอ่ะ ดูท่าจะหิวจริงๆอ่ะ กอย่าพูดไปยิ้มไป แล้วนี่แกจะกลับเลยไหมร้านก็จะปิดแล้วด้วยอ่ะ กลับเลยแล้วกัน งั้นก็เอานี่ไป กอย่าได้ปีกระเป๋ามาให้ รับนี่ไปด้วย นมบำรุงคุณแม่ ขอบคุณนะ ผมยิ้มให้คนตรงหน้า ส่วนถุงนี้ของตานั่นน่ะ บอกให้แกกินให้หมดด้วยอ่ะ ตานั่นของกอย่าก็คือพี่ไม้ที่กำลังยืนมองพวกเราคุยกันอยู่ตอนนี้ ขอบคุณนะครับพี่ไม้ แล้วนี่จะกลับยังไงอ่ะ ให้พี่ไปส่งไหม พี่ไม้เสนอ พอหันกลับไปมองกอย่าเจ้าตัวก็พยักหน้ารัว เดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่กลับเองดีกว่า ไม่อยากรบกวนน่ะ ผมยิ้มให้ทั้งสองคน ถ้าไงเราไปก่อนนะ กลับดีๆนะ ผมได้ออกจากร้านด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ยังไม่ถึงนาที รอยยิ้มนั้นก็หายไป เมื่อผมเจอกับใครบางคนที่คิดว่าน่าจะกลับไปแล้ว กำลังยืนดักผมอยู่ตรงหน้า กาว จะกลับบ้านเหรอ อืม ผมตอบ พร้อมเตรียมเดินไปอีกด้าน เดี๋ยวสิ แขนของผมถูกรั้งเอาไว้ พร้อมกับจับให้หันกลับไปทางเดิม กูบอกจะกลับบ้านไง มึงจะรั้งทำไมอ่ะ กูรู้ แต่กูจะไปส่ง ตามมา กาวรีบแยกของในมือไป จากนั้นก็เดินนำไปรถที่จอดอยู่ไม่ไกลมากนัก ทันทีที่เปิดประตูรถ ผมก็ต้องแปลกใจ เพราะตรงนั้นมีงานที่มันค้างอยู่กระจายเต็มเบาะไปหมด มันรีบเก็บรวบรวมเอกสารใส่กระเป๋า และบอกให้ผมขึ้นรถ จากนั้นก็ขับออกมาด้วยความเร็วที่ช้าที่สุด กว่าจะถึงบ้านก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง ทั้งที่บ้านกับร้านนั้นไม่ได้อยู่ไกลกันมากนัก แถมช่วงเวลาแบบนี้ก็ไม่ได้รถติดด้วย แต่ที่มันช้าก็เพราะการค่อยๆขับ เพราะเหตุผลที่ว่ากลัวท้องจะสะเทือน กูไปหาซื้อของกินมาเผื่อมึงด้วยอ่ะ กินด้วยนะ ผมเพิ่งสังเกตว่าของที่กาวหิ้วมาด้วยนั้น มีของอื่นเพิ่มมาด้วย และพอแกะดูผมก็เห็นว่ามันคือของโปรดผมทั้งนั้น แล้วมึงล่ะ กูกินอะไรก็ได้ กาวตอบเสียงเรียบ แล้วจัดการเอาอาหารทั้งหมดใส่จานเพื่อให้ผมได้กิน ตอนนี้ผมได้แต่นั่งเงียบๆ และมองกาวจัดการทุกอย่าง ผมไม่เคยเห็นมันทำอะไรแบบนี้มาก่อน เพราะตลอดเวลาที่ผมรู้จักกับมัน มันมีแต่คนคอยทำให้ หรือไม่ก็เป็นผมที่จัดการให้มันทุกอย่าง มือหนาที่ไม่เคยแม้แต่จะแกะยาออกจากถุง ตอนนี้กำลังงัดมันอย่างสุดความสามารถ มีบ้างที่โดนมันดีดจนเผลอร้องออกมา แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยคิดยื่นมาให้ผมช่วย และสุดท้าย ตอนนี้อาหารทุกอย่างก็ถูกเทใส่จานจนเรียบร้อย กูเคยเห็นมึงซื้อกินบ่อยอ่ะ กูก็เลยซื้อมาให้ ผมมีปากเล็กน้อย พร้อมกับตักมันขึ้นมากิน กาวเอาแต่นั่งมองผมกิน โดยไม่คิดแต่ส่วนของตัวเอง จนผมหันไปมองมันด้วยสายตาที่ตำหนิ กินสิ หรือต้องให้กูป้อนด้วยอ่ะ ผมแกล้งถาม ทำเอากาวยิ้มเล็กน้อย และเริ่มกินบ้าง เราใช้เวลาบนโต๊ะอาหารกันอย่างเงียบๆ โดยที่ผมไม่คิดถามอะไรมัน มีบ้างที่กาวตักกับข้าวมาใส่จานให้ และหันกลับไปกินส่วนของตัวเอง จนกระทั่งมื้ออาหารนี้จบลง รัก มึงไปนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวทางนี้กูจัดการเอง นี่เป็นอีกอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน กาวไม่เคยล้างจาน พอๆกับการแกะอาหารออกจากถุง และเขาก็พยายามลองทำมันดู ผมพยายามมองอยู่ห่างๆ แต่ลุ้นว่ามันจะทำได้หรือเปล่า และก็ต้องตกใจเมื่อจานในมือนั้นหล่นลงมากระแทกกับพื้น เสียงของจานกระเบื้องที่แตกกระจายทำเอากาวหน้าเสียไปเล็กน้อย มือหนาก้มลงหมายจะเก็บมัน แต่เพราะคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ทำให้มือนั้นได้แผลโดยไม่รู้ตัว โอ๊ย เสียงร้องของกาว ทำผมต้องรีบตรงไปดู มึงถอยเลย เดี๋ยวกูจัดการเอง แต่เห็นไหมว่าเลือดไหลแล้วน่ะ ทำให้เป็นแล้วยังทำอีกอ่ะ ผมบ่นออกไปทันที ทำเอากาวยอมถอยออกมา แล้วผมก็รีบใช้ไม้กวาดมาเก็บกวาดจานที่แตก จากนั้นก็หันไปล้างจานที่เหลือจนเสร็จ ขอโทษ มึงไม่ผิด ไม่ต้องขอโทษ ถ้าจะรู้สึกผิดอ่ะ ก็ควรขอโทษตัวเอง ที่ทำอะไรไม่ระวังจนได้แผลอ่ะ แม้ปากจะบ่น แต่ผมก็เดินไปหยิบกล่องยา และลากกาวไปนั่งที่โซฟา ยื่นมือมา กาวยอมยื่นมาแต่โดยดี แล้วผมก็เดินทำความสะอาดแผลนั้นอย่างเบามือ ส่วนกาวก็ลอกออกมาราวกับแผลนั้นใหญ่มาก แต่ความจริงมันก็เพียงแค่แผลเล็กๆเท่านั้น เบาหน่อย อย่าร้อง ที่เรื่องอย่างนั้นน่ะ มึงไม่เห็นร้องขอชีวิตแบบนี้เลย มันคนละอย่างกันนะ การทำเสียงงอแง เสร็จแล้ว ผมดันมือคืน ขอบคุณ แล้วนี่จะกลับเลยไหม ผมหันไปถาม แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ กากำลังใส่หน้ารัว ตามใจนายแล้วกัน กูไปอาบน้ำก่อน จะได้นอน ผมลุกขึ้นไปพร้อมกับปล่อยกาวนั่งอยู่ตรงนั้น จากนั้นก็จัดการชำระร่างกายจนรู้สึกสบายตัว และออกมาพร้อมกับสภาพที่เตรียมจะนอน แต่พอออกมาด้านนอก ผมกลับพบว่า กาวที่ตอนนี้นอนหลับคาโซฟาไปแล้วเรียบร้อย มึงเนี่ยนะ ผมมองคนที่นอนอย่างหมดสภาพ ดูก็รู้ว่าตัวเองเหนื่อยมาตลอดทั้งวัน แต่ก็ยังมาคิดดูแลผมอีก แบบเนี้ยมันน่าตีดีไหมเนี่ย นอนตรงนี้แล้วกัน ผมได้กลับเข้าไปในห้อง และยกผ้าห่มออกมา จากนั้นก็ห่มร่างหนาไปทั่ว และเดินเข้าไปในห้องเพื่อนอนบ้าง ฝันดีนะมึง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ตอนนี้กาวของเราก็เริ่มมาอยู่ข้างฝากรักของเราแล้วนะครับ แต่ดูท่าจะดูแลฝากรักไม่ไหวนะครับ ถึงขั้นหมดสภาพแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะกาว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย